โอ้
เฮ็ดเวียกบ่ได้
สูบอันนี้แล้วมันอยู่มับเลย มันเฮ็ดเวียกได้เลย ลวกมากเลย
สูบ
อืม เหือนผู้ใดก็จะกระปลูกได้เนาะคักเนาะตามออมแอมก็จะปลูกแบบเฮ็ดเป็นห่าวขึ้นมาหน่อยนึงน่ะแซ่บเนาะอืมโอ้เหล้าตุกเดียวเพิ่นจะเฮ็ดเป็นตุกเดียวจังซี่ละกะเย็นยายๆกันเนาะเอาหมดทุกคนเลยเนาะเออเมาอยู่บ่มื้อนี้บ่เมาบ่ก็เจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบนั่งดนบ่หรือว่านั่งแป๊บเดียว
แล้วแล้วฮีที่ยังทันเฮ็ดเลยฮี
ส่ำนี้แม่นหากะเริ่มซื่อๆเนาะยังบ่แล้วแท้ๆเทื่อเนาะโอ้โดย
เฮ็ดเป็นจุ่มโลด
ก็เลยจึงจุ่มอีก โอ้โดยจักหน่อยจึงจุ่มอยู่นี่อีก
เฮงๆมันมาด้วยเด้อ
กาแฟ
เด้อ
ลำจอกแท้
เพิ่นให้เป๊ปซี่
โอ้เพิ่นให้เป๊ปซี่บ่เอาเฮา
เพิ่นจะเพิ่นจะแบ่งให้จังซี่น้องนี่
โอ้อ๋องงอยู่ว่าเฮาเอามาให้คือว่าเอาให้คืน
โดย
นี่
เดี๋ยวมาเห็น
เครื่องตัวหมู่เพิ่นก็เอามา
เนาะโดย
ก็มีหยังเขาก็แจกยายกันบ่จะเป็นน้ำว่านน้ำหยังเนาะแจกยายเหล้าเมียก็เย็นยายกันมีน้อยแหละท่านผู้ชมก็ยายกันละเล็กละน้อยไป แบ่งปันกัน จากผู้อยู่ผู้มากับบ่มีคือกันสินะท่านผู้ชมแบ่งปันกันมาโฮมฮีทโฮมฮีทเด้อนี่เด้อฮะซุปนี่มันแซ่บแห้งบ่
แซ่บ
เพิ่นว่าคันลืมถุงยาเลยแม่นบ่เฮ็ดเวียก
โอ้
เฮ็ดเวียกบ่ได้
เฮ็ดเวียก
ซุปอันนี้แล้วมันอยู่มับเลย มันเฮ็ดเวียกได้เลย
เคยสูบ
เออเคยสูบถ้าว่าลืมแล้วจะเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ
สูบยายามเฮ็ดเวียกเฮาเสียหญ้าบ่ให้ยุงกัดให้ควรยามันเสียหญ้า
คุณมีเหตุผล
แม่นบัดนี้ติดแล้วบ่อยู่ซื่อๆก็อยากสูบ
อ้าว โอ้แรกๆคันแบบว่าสูบเพิ่นย้อนว่าอยากไล่ยุงไล่หยังเวลาเสียหญ้าเนาะแต่ว่าสูบไล่ยุงไปๆมาๆสุดท้ายติด
ตอนเช้าตอนเช้าแต่ดึกๆ
สูบบ่ไล่ยุงไล่สั่งสูบนั่นของยำ
บัดนี้เคยสูบเลยสูบเลยบัดนี้
เคยสูบแล้วสูบเลยนะวันนี้เนาะตอนคืนก็สูบ
ลังเพื่อกูลังคนเลยมาช่วยฮอดหนา
ตื่นมาก็สูบเลย
สูบเลย
สูบเลยตอนคืนก็สูบเลยแซ่บเลยเนาะ
บ่แล้วกลางคืนก็บ่ได้สูบ
พรุ่งนี้กลางคืนเพิ่นบ่ได้สูบ
บ่หลับก็สูบ
นอนบ่หลับนี่ตอนกลางคืนนี่สูบเนี่ยตอนคืนบ่สูบ
คือว่าบ่สูบคันนอนบ่หลับคือมิวมินบ่อนเฮางันน่ะหยังนะ
แต่ว่า
กินข้าวแล้ว
ลึงลึงไพ่ลึงลาวเนาะแซ่บไพ่แซ่บลาว อันนี้ว่าถ้านอนบ่หลับเราสูบเราจะนอนหลับเนาะเอออันนี้ว่าเสียหญ้าเนาะ
บ่ได้เสียหญ้า
ยานยุงกัดผู้นี้
คือแม่เนี่ยบ่ได้เสียหญ้านะเสียหญ้า
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ เด้ แล้วก็จะบ่หลังจากที่ว่าก็จะเอามาเอามาให้เนาะน้องนาเนาะแบบว่าเอาน้ำแดงเอาน้ำหวานเหล้าหยังมาให้เนาะมาโฮมแล้วก็เพิ่นก็จะเอามายายคืนเนาะแบบว่าให้มาสิแหละเย็นเย็นยายกันให้ครบให้ทั่วให้ถึงกัน
เฮาสินั่งเฮานั่งเฮานั่งกินข้าวอยู่ไส
กินข้าวอีกเฮือนที่เฮือนเขาก็ได้
โอ้กินอันนั้นเฮาเอาไปกินเฮือนเฮาก็ได้บ่
กินเป็นฮีตซื่อๆบ่แม่นสิกินอิ่มแบบว่า
บ่แม่นกิน
แบบว่ากินเป็นหีดเป็นข้องคำหนึ่งสองคำจำเอาจังซี่เนาะ
ให้เป็นฮีเป็นของ
กินคือในดองบ่แม่น
โดยบ่บ่แม่นแบบบ่แม่นบ่แม่นว่างานดองงานใหญ่เนาะนี่แม่นแบบว่าเฮ็ดเอาฮีตเอาของให้กับเจ้าเนาะแบบว่ามาร่วมยินดีนำหั้นนะเนาะโดย
แก้เจ็บไข้นี่นะลูกบ่แม่นว่าสิเฮ็ดว่าอันนั้นอันนี้ดอก เจ็บไข้น่ะเออ เจ็บไข้แล้วก็
แบบว่า
ถึกมันถึกต้องน้ำหีดน้ำคองแล้วก็เฮ็ดไปนำป้าหน้าแม่ล่ะบ่สำบาย
โอ้แม่บ่สำบาย
เออจังว่าเฮ็ดเทือนฮีดแล้วก็เฮ็ดฮีดให้มันสุดนี่
คันเฮ็ดเฮ็ดหีดบ่สุดแล้วเจ็บไข้เจ็บป่วย
เออไข้แน่บ่เว้าบ่ว่างนะกินหวานกินยาคือถึกนะคันเฮ็ดฮีดน่ะของแนวยังถือฮีด
โดยเอาเลยเอาเลย
ศาสนา
เออเพิ่นเสนอว่าเอาเอากันเด้อเพิ่นว่าเป๊ปซี่
ใส่บาตร
โอ้วัดก็ไปใส่บาตรก็ไป แต่ว่าฮีตนี่ปะบ่ได้เนาะฮีตนี่เนาะฮีตนี่ต้องได้เฮ็ด
ศาสนาพุทธเขาก็ถือถือศาสนาผีเขาก็ถือ
พุทธ พี่ก็ถือพุทธก็ถือเนาะแบบว่าวัดก็ไปใส่บาตรปกติเนาะแต่ว่าเวลาฮีตนี่ต้องได้เฮ็ด
เฮ็ดนี่เฮ็ดแก้ไขความเจ็บความเป็น
เนาะแม่เนาะ
แบบว่าบ่สบายกลัวบ่เซาก็เลยอยากเฮ็ด
อืมจะเป็นบ่สวงบ่เซาจักเทื่อเฮ็ดฮีตจังซี่เพื่อดีขึ้นเนาะ
เด้อ
โดย
โอมเนาะ
เดี๋ยวท่านผู้ชม
เพิ่นมาที่เพิ่นบ่มีแต่
ยายเป๊ปซี่มาแล้วท่านผู้ชมเนาะต้องได้เอาคำคูณท่านผู้ชม
เฮ็ดฮีดของ
คูณขึ้นเนาะ
เดี๋ยวนิดนึงแล้วกับให้เจ้าที่กินได้เนาะ
แม่น
ให้เจ้าที่เพิ่นได้ท่านผู้ชมให้เจ้าที่เพิ่นแดจะได้คำได้คูณเพิ่นเนาะให้โซกให้ม่านเพิ่น
ใส่ลายปีจะที
ชื่ออะไร
โอ้จะได้บ่โอ้ให้เจ้าให้เจ้าให้เจ้าที่ไล่ก็บ่ได้ตอนนี้นะเสียดาย <laughs> เออเจ้าที่มันก็จะได้ให้หังให้มีเพิ่นเด้
กินหลายก็ให้ห่างให้มีสุขภาพแข็งแรงก่อนเก่า
เดี๋ยวเจ้าที่เมาโอ้เป๊ปซี่กับเจ้าที่ก็เมาบ่ เออ แล้วก็จะยายกันในถ้วยเทิงกันเนาะ โอ้ อันนี้เป็นหมูครึ่งหนึ่งหั้นเนาะ
แม่น
โดยหมูครึ่งหนึ่งให้มันเอามามาเอามาเฮ็ดหยังกินนี่
แล้วมาคั่วคั่วแล้วก็ไปส่งเฮือนฮีตเขา
อ๋อ ขวดแล้วก็ไปส่งเฮือนฮีตคือเก่าเนาะ ส่วนหัวยังอยู่พุ่นเนาะ หัวดิบๆยังอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
โดย โอ้ ก็จะเป็นพี่เป็นน้องกันเบิดเนาะนี่เนาะก็จะมาใส่เฮือนครัวอยู่พี่
แม่นลูกๆหลานๆ
มาแต่งอยู่พี่ท่านผู้ชม อืม หมูก็เป็นหมูน้อยเครื่องโต
อีงตามเฮามีนะแนวว่าเฮาจนเฮาก็เอาหมูน้อยคันว่าคนมีก็เอาหมูใหญ่
โอ้ แบบว่าอันจั่งซี้นี่รู้แต่ว่าต้องมีหมูเนาะอ้ายเนาะ แต่แต่ว่าอิงตามมีเนาะ
แม่น ต้องมีหมูมีไก่มีไข่นะ
ต้องมีหมูมีไก่มีไข่อิงตามมีเนาะอ้ายเนาะ ถ้าผู้ใดมีก็เจ้าก็หมูใหญ่เนาะ
แม่น
ถ้าว่าคือคือแบบว่าเราจั่งซี้ก็หมูน้อยจั่งซี้เนาะ
แม่น
แต่ต้องได้มีเนาะอ้ายเนาะ
แม่นพอให้มันแล้วฮีต
ให้แล้วฮีต
ให้มันเซาเจ็บเซาไข้นะ
อืม ให้เจเซาเจ็บเซาไข้เนาะ
แม่น
โดย เพราะว่าแม่เอื้อยบ่สบายเนาะเอื้อยเนาะ งานสำคัญเอื้อยจั่งซี้แม่ก็บ่ได้มาเนาะ
แม่บ่ได้มา
โดย แล้วพอดีเพิ่นขึ้นเป็นแบบว่าสร้างครอบครัวใหม่อยู่เรือนใหม่ซี้แม่ก็บ่ได้มาก็เลยต้องได้เฮ็ดฮีตเนาะ เพื่อว่าแม่ก็สิดีขึ้นเนาะบ่มีเจ็บให้ป่วยโดย โอเค นี่เด้หลายคนก็มาช่วยกันหลายๆคนเลยมาอบอุ่นเนาะเอื้อยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
โดย ถ้าว่าทางคนลาวเราก็ว่าอบอุ่นเนาะ
แม่น
มาอบอุ่นมาร่วมฮีตร่วมฮีตเอา เอาเหล้าเอาน้ำหวานหยังมาให้ก็แล้วแบบนั้นก็แล้วแต่เลยไผสิให้เงินให้หยังก็แล้วแต่เนาะเอื้อยเนาะได้หมดเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
โดย แล้วแต่ว่าช่วยกันได้หมดเลย เฮือนเอื้อยเพิ่นนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามีแต่เรือนตัวเปล่าแล้วเนาะเอื้อยเนาะมีแต่สาดพื้นเดียวเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่มีหยังเลยเนาะเอื้อยเนาะ เครื่องนอนเครื่องใช้หยังก็บ่มีเลย
มีหยัง
โดยเอื้อยเพิ่นก็ขาดเขินหลายอย่างเนาะเอื้อยเนาะ เอื้อยต้องการความช่วยเหลืออยู่แม่นบ่
แม่น
แม่นแหละ
โดยแม่นเนาะ ท่านผู้ชมก็เบิ่งคือตามคลิปแหล้วเนาะไผอยากช่วยเหลือหยังเอื้อยเพิ่นเพิ่มเติมก็ได้เนาะเอื้อยเนาะ เอื้อยเพิ่นก็บ่มีหยัง
โดย
โดยเอื้อย
บ่มีหยังทุกข์ยาก
ทุกข์ยาก โดย
ข้าวกินก็ยังบ่มีเรือนอยู่ก็บ่มี
ข้าวกินก็บ่มีเรือนอยู่ก็บ่มีเนาะ
โดย
แต่ก่อนมันเอื้อยอยู่นำแม่ย่าเอื้อยหั้นเนาะเรือนที่ว่าอยู่ติดกันหั้นเนาะเรือนแม่ย่ากันเนาะ โดย แต่ว่าเพิ่นแยกมาแม่นมื้อนี้ โดย อ่าถ้าผู้ชมเบิ่งคลิปนี้อยู่ มีความคิดความเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาเด้อ แล้วก็ไผอยากช่วยเอื้อยเหลือเอื้อยเนาะหยังเนาะ แบบว่าช่วยเป็นเครื่องของข้าวนำปลาหยังก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าเอื้อยบ่มีหยังเลยเนาะ
แม่น
โดย ถ้าว่าอยากช่วยหยังเอื้อยเพิ่นก็ช่วยมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็จะคั่วกินทั้งสองเรือนครัวเลยเนาะช่วยๆกันไป <laughs> เรือนครัวตัวนี้ก็แม่นคลิปอ่าก่อนหน้าท่านผู้ชมน้องเมย์ก็ได้มาคั่วกินอยู่นี่คือกันท่านผู้ชมถ้าใครอยากเห็นว่าน้องเมย์เฮ็ดเมนูหยังกินข้าวกับไผท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อท่านผู้ชมเด้อน้องเมย์ก็กินข้าวกับชนเผ่าเพิ่นแล้วเนาะเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าลิ้นกับพันกันแล้วตอนนี้นะ <laughs> นี่เด้เพิ่นก็เฮ็ดอาหารอยู่นี่เด้อยู่ส่วนฝั่งนั้นเพิ่นก็เฮ็ดอันแม่นหมูครึ่งโตน้อยที่น้องเมย์ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้แหละเนาะในตอนนี้เพิ่นก็ห้างข้าวห้างน้ำมาให้นะท่านผู้ชมนี่ กินข้าวหองทองก่อนเพิ่นก็จัดพาเข้ามาจังซี่นะท่านผู้ชมเนาะจังหน่อยก็จะพากันไปเบิ่งอยู่บอนเมื่อกี้อีกเนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่บอนโฮมฮีทอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยว่าจะเป็นคั่วมักสเวอร์หรือว่ามักสูหรือว่าคั่วผักกะหล่ำปีหรือว่าคั่วผักสูเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยก็มีแจ่วแจ่วหยังนี่
แจ่วผักผักคู
เออ เจียวผักอีคู
แจ่วผักอีคุเนาะแล้วก็มีลวกผักหรือว่านึ่งผัก
มักเสเวอ
มักสะเวอร์อันนี้เด้
ผักน้ำ
ผักน้ำโอ้ตัวนี้บ่ที่ว่าเจ้าสวนเศร้าไปหา
แม่น
เออเนี่ยเพิ่นมักไปหาผักอันนี้แหละท่านผู้ชมเพิ่นสวนเราไปโดยโดยแล้วก็จะมีข้าวกำแล้วก็ทั้งข้าวเจ้าเลยโอ้
ไปมาข้าวเหนียวข้าวจ้าวกินได้เด้อ
โดยหลายๆอย่างเลยมาเด้อท่านผู้ชมเด้อกินข้าวนำกันเด้อนี่มาเด้อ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 นี่เอาเลยเอาเลยกินเลยวันนี้มานั่งมานั่งมานั่งมามา
ก็จังหวะ
มามากินข้าว
เพิ่นบ่ทันอยากบ่
บ่ทันยากบ่หรือว่าเกรงใจบ่เป็นหยังเด้อมากินนำกันมามามา
อา กินเลย
มามามานั่งนี่
อ้าว
เป็นหยังเพิ่นเป็นหยัง
จักคือกัน
เพิ่นเครียดบ่จ้ะเดะ
บ่จักบ่เครียดหยังบ่
เครียดบ่
บ่เพิ่นอาย
โอ้ อย่าโอ้ เพิ่นอาย บ่อายจักหน่อยเพิ่นสิกินบ่จ้ะเดะ
อ๋อโดยโดยโดยโอเคโอเคลวกมากเลย
เพิ่นอาย ผักสุหวานขนาด
อืม เฮือนผู้ใดก็เจ้าก็ปลูกได้เนาะคักเนาะตามอ้อมแอมก็จะปลูกแบบให้เป็นหาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งน่ะแซ่บเนาะอืมแซ่บแจ่วก็แซ่บน้องเมย์ก็มักกินแจ่วเด้ออืมแจ่วแจ่วนั่นแจ่วนี่น้องเมย์ก็มักกินนะคะผู้ชมกินแจ่วแล้วก็ตักคั่วนี่ใส่นี่เฮ็ดปนกันเลยจะออกเผ็ดๆนัวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อกินข้าวนำกันเด้อสองมื้อแล้วเนาะที่เรากินข้าวกับคนชนเผ่าเพิ่นเนาะ
แม่น น่ารักใจดีใจดี
แม่นกันเองขนาดเลย
อืม มีน้ำใจเนาะ
อื
ใจด
มี
จั่งใดน้องเม
แซ่บ
แซ่บเนาะ อืม
อืมมาเด้อกินได้ยิ้มยิ้มเบิ่งเฮาแล้วก็ยิ้มท่านผู้ชมกินกิน
มามามากินนำกันเนาะ